อง เอ็น เท่ากับสี่สิบเจ็ด โครโมโซม สอง เอ็น เท่ากับสี่สิบเจ็ดนั้นเกิดจาก เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อคือสเปิร์มเนี่ย มีโครโมโซมยี่สิบสามท่อนปกติ นะครับปกติ แต่มักจะเกิดจากไข่ของแม่ ที่โครโมโซมเกินมาหนึ่งท่อนคือ n เท่ากับยี่สิบสี่ เห็นไหมครับรวมเป็น สอง เอ็น เท่ากับสี่สิบเจ็ดเป็นดาวน์ซินโดรม การที่โครโมโซมเกินมาหนึ่งท่อนก็คือโครโมโซมที่เกินมาหนึ่งท่อนเป็นโครโมโซม โครโมโซม คู่ที่ยี่สิบเอ็ด มันมาแยกกัน เราเรียกสภาพนี้ว่าเป็นไตรโซมิก ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะโครโมโซมคู่ยี่สิบเอ็ดมาแยกกันทำให้คู่ยี่สิบเอ็ดมีสามท่อนในคนเป็นดาวแต่ในไข่จะมีโครโมโซมคู่ยี่สิบเอ็ดนี่สองท่อนเพราะมันไม่แยกกันสภาพที่โครโมโซมไม่แยกกันนี่เขาเรียกว่า non disjunction นะครับเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า non disjunction ก็คือโครโมโซมไม่แยกกันนั่นเอง นะครับคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะครับมักจะเกิดกับแม่ที่มีอายุมากๆนะครับแล้วให้กำเนิดลูกนะ คำถามข้อต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะครับถามว่า ลักษณะของแต่ละคนขึ้นอยู่กับอะไร หนึ่ง จีโนไทป์ทั้งหมด สอง สิ่งแวดล้อมอย่างเดียว สาม จีโนไทป์กับสิ่งแวดล้อม สี่ ฟีโนไทป์ทั้งหมดของพ่อแม่ ลักษณะของแต่ละคนอย่างเช่นลักษณะรูปร่างหน้าตาของนักเรียนหรือของเพื่อนมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ ได้ใช่ไหมครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สามครับจีโนไทป์กับสิ่งแวดล้อมนักเรียนครับลักษณะพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตที่แสดงออกมาเราเรียกว่าฟีโนไทป์คำว่าฟีโนตัวนี้เป็นศัพท์ภาษาละตินแปลว่าปรากฏหรือ appear type คือแบบนะครับแบบที่ปรากฏออกมาคือลักษณะพันธุกรรมของสิ่งมีที่แสดงออกมาเราเรียกว่าฟีโนไทป์ จะเกิดจากยีนที่ควบคุมภายในเซลล์เราเรียกว่าจีโนไทป์ ยีนจะแสดงออกได้มากน้อยเพียงใดเรา บอกว่ามันขึ้นอยู่กับ environment เห็นไหมครับเพราะฟีโนไทป์ที่แสดงออกมาจึงขึ้นกับจีโนไทป์กับสิ่งแวดล้อม environment นะจะทำหน้าที่ร่วมกันในการก่อกำเนิดลักษณะสิ่งมีชีวิต โอเคนะครับ คำถามข้อต่อไปข้อที่สิบแปดนะครับถามว่า วิธีการใด ช่วยตรวจสอบจีโนไทป์ ที่ไม่ทราบนะครับคือ unknown genotype ที่ใช้สำหรับพืชดอก นะครับตัวเลือกที่หนึ่งคือผสมตัวเองนะตัวเลือกที่สองเอ่อ test cross ตัวเลือกที่สาม back cross นะครับ back cross ข้อกำหนดก ข้อกำหนดตัวที่หนึ่งคือกและขอ สองขอและคอ สามกและคอ สี่ก ขอคอ พืชดอกใช้วิธีการใดได้บ้างในการตรวจสอบ unknown genotype ครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สี่ครับใช้ได้ทั้งสามวิธี เพราะ การผสมตัวเอง self pollination พืชผสมตัวเองได้ครับ เช่นถ้าพืชมีจีนไทป์สูงเป็นพันธุ์แท้ T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T ใหญ่ T เล็กเราไม่ทราบ เราก็ผสมตัวเองก็คือ T ใหญ่ T ใหญ่ ผสมอันนี้ T ใหญ่ T เล็กก็ผสมตัวเองก็ T ใหญ่ T เล็กถ้าเขาเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ถูกไหมครับเขาก็รูปมา T ใหญ่ T ใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขาเป็น T ใหญ่ T เล็กมันจะได้ T ใหญ่ T เล็กออกมากับ T เล็ก T เล็กออกมาเป็นสัดส่วนสามส่วนสี่กับหนึ่งส่วนสี่ ถ้าได้จีนสัดส่วนออกมาเช่นนี้บ่งชี้ว่าจีนไทป์เป็น heterozygous ถูกไหมครับ แต่ถ้าได้สูงหมดเลยออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ T ใหญ่ T ใหญ่หมดเลยแสดงว่าจีโนไทป์ unknown นั้นเป็น homozygous dominant นะการ test cross ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเขาเป็น T ใหญ่ T ใหญ่เราใช้ tester เป็น T เล็ก T เล็ก ถ้าเขาเป็น T ใหญ่ T เล็กเราก็ใช้ tester เป็น T เล็ก T เล็ก ถ้าข้างในเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ออกมาเป็น T ใหญ่ T เล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น T ใหญ่ T เล็กมันจะออกมาเป็น T ใหญ่ T เล็กกับ T เล็ก T เล็กอย่างละ ห้าสิบ ห้าสิบ เห็นไหมครับ จะบ่งชี้ได้ว่าเป็น heterozygous และ homozygous dominant นะครับ หรือการทำ back cross back cross คือการผสมย้อนกลับ ระหว่าง ลูกกับพ่อหรือแม่ที่เป็น homozygous recessive เช่นรุ่นพ่อแม่ T ใหญ่ T ใหญ่ผสม T เล็ก T เล็กลูกมาเป็น T ใหญ่ T เล็กถูกไหมครับย้อนกลับมาผสมตัวเนี้ยเราเรียกว่าทำ back cross เราก็จะรู้ได้แน่นอนว่า เอ่อจีนตัวเนี้ยเป็น T ใหญ่ T เล็กแน่นอนนะครับทำ back cross ก็ได้คำตอบออกมาเช่นเดียวกันนะเรามาดูคำถามข้อที่สิบเก้ากันนะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่า พันธุกรรมลักษณะหนึ่งมียีนควบคุมเจ็ดอลีล จำนวนจีนไทป์ของพันธุกรรมดังกล่าวมีทั้งหมดกี่แบบ สูตรหาชนิดจีโนไทป์ของ multiple allele นะครับคือ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง นะครับจีโนไทป์ของ multiple allele นะครับ n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง n คือจำนวน allele ณที่นี้ allele เท่าไหร่ครับเจ็ด แทนค่าเข้าไปเจ็ดส่วนสองคูณเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดพอนักเรียนมองไปดู choice ที่ครับตัวที่หนึ่งบอกสิบสี่ นะตัวเลือกที่สองคือยี่สิบเอ็ด ตัวเลือกสามยี่สิบแปดตัวเลือกที่สี่สิบเก้าเพราะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สาม เห็นไหมจำนวน จีโนไทป์ multiple allele n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง n คือจำนวนอลีลหน้าที่นี้เจ็ดอลีลแทนค่าเข้าไปจะได้ยี่สิบแปดแบบจำสูตรนี้ไว้ก็ดีนะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่ยี่สิบ ข้อใดมีระดับใหญ่สุดนักเรียน หนึ่งยีนสอง ดี เอ็น เอ สามโครโมโซมสี่จีโนม นักเรียนต้องรู้ความหมายของคำ นะครับ นักเรียนดู คำตอบที่ถูกต้องให้คำตอบถูกต้องก่อนนะจีโนม ว่าจีโนมคืออะไรนะครับนักเรียนดูตรงนี้ก่อน ถ้านี้คือโมเลกุล ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย ดี เอ็น เอ หนึ่งโมเลกุล นะครับแต่ละส่วนของ ดี เอ็น เอ นี่จะทำที่เป็นยีนเช่นนี้เป็นยีน A อันนี้เป็นยีน B เห็นไหมครับยีนมันเล็กกว่า ดี เอ็น เอ อยู่แล้วเพราะ ดี เอ็น เอ ของคนโมเลกุลหนึ่งจะประกอบด้วยยีนประมาณร่วม สองพัน ยีน นะยีนเล็กกว่า ดี เอ็น เอ ที่ ดี เอ็น เอ จับกับโปรตีน จับกับโปรตีนกลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าโครโมโซม เพราะโครโมโซมใหญ่กว่าอะไรครับ ดี เอ็น เอ ถูกไหมยีน ดี เอ็น เอ โครโมโซม ส่วนคำว่าจีโนมตัวนี้หมายถึงอะไรจีโนมหมายถึงว่ายีนทั้งหมดในสิ่งมีชีวิต ยีนทั้งหมด ในสิ่งมีชีวิต แสดงว่าอะไรใหญ่สุดล่ะครับ อ่าก็ต้องจีโนมเพราะจีโนมเช่นในคนเรานี่มียีนทั้งสิ้นประมาณ แปดหมื่น ยีนที่บรรจุอยู่บนโครโมโซมสี่สิบหกท่อนเพราะจีโนมก็มีระดับใหญ่สุดโอเคนะครับเพราะระดับจากย่อยไปใหญ่เป็นยีน ดี เอ็น เอ โครโมโซมแล้วก็จีโนม โอเคเอาล่ะได้คำตอบที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เวลาก็คงจะหมดลงเท่านี้บทนี้ค่อนข้างยากนะครับนักเรียนต้องฝึกทำโจทย์ ทำความเข้าใจกับความหมายของคำให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะครับจะทำให้นักเรียนเข้าใจในวิชานี้สาขาพันธุศาสตร์นี้ได้อย่างดีและเป็นสาขาที่น่าสนใจมากเพราะโลกของเราปัจจุบันไบโอเทคโนโลยีจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของพันธุศาสตร์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะทำความเข้าใจให้ดีนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงเท่านี้พบกับครูในชุด ติวเข้ม o-net วิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยาต่อไปนะครับสวัสดีครับ